คือถ้าเราสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาใครเนี่ยหลวงตา
ก็นี่คือความสงบเนี่ย
ความสงบ
ใช่ รู้สารพัดรู้นะสวดมนต์นี่รู้ไปเรื่อยๆนะถ้าไม่ขี้เกียจ
ครับ เพราะบางคนคิดว่าความสุขมันต้องเราต้องได้วัตถุสิ่งนี้ได้แบบนี้ตามที่เราต้องการ
นั่นมันความรู้สึกทางโลก ความสุขทางโลก มันเสื่อม
พอได้มาสักพักหนึ่งก็ เบื่ออยากได้อีก
มันไม่มีที่สุดไง ใช่ไหมเหมือนกับแฟชั่นนะ
ครับ
แฟชั่นทั้งหลายที่เขาตาม ตามไม่ทันนอกตายก่อน
ครับ
มันมาเรื่อยๆเลย
อ๋อ
แต่ถ้าตามธรรมะเนี่ยไปเรื่อยๆมันจะรู้เรื่องนรกสวรรค์รู้การเวียนว่ายตายเกิดเรื่องพระเจ้ามาจากไหนพระปัจเจกมาจากไหน
ไปเรื่อยๆ ครับ
ท่านสร้างบารมีมายังไงพระชิมในโลกนี่ไง มันไปทางโน้นแล้ว
อ๋อครับ
แล้วเราจะไปไหนดี ตายแล้วจะไปไหนดีจะเกิดไม่เกิดดี <laughs> นี่คือฐาน
คือฐาน
ไม่มีฐานนะ ถ้ายังฝึกไม่มีฐานจะไปทำอะไรจะไปคิดอะไรเลย
ครับ อย่างบางคนบอกมีเป้าหมายถ้าได้กระเป๋าใบนี้แล้วก็จะไม่เอาใบอื่นอีกแล้วครับ
โอ้ไม่ใช่ พอเสร็จแล้วพอเบื่อแล้วกูก็จะเอาใบใหม่อีกแล้ว มันไม่มีที่สิ้นสุดหรอก
มันเลยจบไม่จบไม่สิ้นนะครับ
ไม่จบฮะ <laughs> ถ้าเราจบมันคือจบ
ครับ
ถ้าอยากจบเหรอเนี่ยมากินนอนสวดมนต์ที่เชียงดาวเนี่ย จะไปยุ่งกับอะไรนะสวดมนต์อย่างเดียวนะ ใช้เวลา ไม่นาน เอาช่วยชีวิตหลวงตาเนี่ยก็แล้วกันตอนหลวงตาอยู่นี่อยู่ได้เลย รับประกันเนี่ย ถ้าทำได้จริงๆนะ รู้ฮะ
แล้วคนที่มาอยู่นะหลวงตาก็มีที่คนที่ฝึกได้กับมีที่คนที่ฝึกไม่ได้และคนที่
คนที่ฝึกไม่ได้ก็คือคนที่
ครับ
ห่างจากคลื่นห่างจากกรรมฐาน ห่างจากจักรพรรดิห่างจากหลวงปู่ห่างจากพรหมวิหาร แล้วไปทางโลก
ครับ
บ่อย ไปนาน ไม่กลับ
ไม่กลับ
เล่นติ๊กต็อกกันนานเป็นชั่วโมงไม่กลับ ไม่ยอมกลับมาสวดมนต์ แล้วมันจะรู้แล้วอะไรไหม มันไม่รู้หรอกมันเรียนไม่ที่จอ
ไม่ติดต่อ
พอจะอารมณ์สบายสบายแล้ว กำลังจะหยุดกำลังจะนิ่งอยู่แล้ว
ครับ
เอ้าจบหมดเวลาพอดี ชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ต่ออีกอ่ะหมดสับเพไป <laughs> พอไม่ต่อไปพอลุกขึ้นก็ไปแล้วไปทางโลกแล้ว
ครับ แล้วอย่างเขาก็สวดมนต์แต่ทำไมบางคนก็ เหมือนไปแล้วก็สร้างปัญหาสร้างให้กับสถานที่ที่อยู่ไงครับ
คนเคยชินในสิ่งที่ดีกับไม่ดี
เคยชินมา
ใช่ คนปากคันกับคนไม่ปากไม่คัน มันต้องฉีดนี่ก่อน ฉีดไง ฉีดไม่ให้มันคันนะเดี๋ยวนะ
อะไรเป็นตัวหยุดตัวเบรกได้ครับหลวงตาในสิ่งที่แบบ
สติ สติฮะ
ครับ
สติตุ
สติ
สติไม่มีหรอกใหม่ๆเบรกได้คือพระ
พระ
คือการสวดมนต์
จะพูดปุ๊บเอาพระมาปิดปากไว้ก่อนนะครับ
ไม่อยู่ฮะ
ก็ไม่อยู่
ไม่อยู่เพราะจิตมันยังนึกอยู่
โอ
ปากไม่พูด้จิตมันยังนึกอยู่
พูดในใจด่าว่าในใจก็ไปครับ
เอาก็ไปดิมันไปแล้วว่าใจอะ
เหมือนเราชื่นชมในใจก็ไปเหมือนกัน
ไปเหมือนกัน บันทึกเหมือนกัน
ครับ
มโนกรรม
มโนกรรม
มโนกรรมกายกรรมวจีกรรม
ครับ เพราะอย่างคนที่เขาทำดีตั้งใจทำความดีแต่ว่าเหมือนความดีมันส่งผลช้าคนพวกนี้เขาเลยเหมือนกำลังใจมัน หายไปครับ
เขาไม่เข้าใจ
ครับ
ว่าปัจจุบันเขามาจากอดีต เขายังไม่รู้ว่าอดีตที่เขา ทำไว้มันดีหรือไม่ดีตอนนี้เรามาโสให้กรรมดีหรือกรรมไม่ดี เขาไม่รู้
กรรมเก่า
แต่ถ้าเราพิจารณาจริงในการดำรงชีวิตเขาตั้งแต่เด็กมาจนมาฝึกเนี่ยเขาจะรู้
ครับ
ทำไมคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันนะ ทำไมเกิดมาก็รวยเลยบางคนเกิดมาโอ้ทุกข์ขนาดเลย
ครับ
ทำงานตั้งแต่เด็ก บางคนเกิดมาเอาพ่อแม่ไม่มีเอาหายไปไหน เอาก็กรรมไง <laughs> ก็ใช่มันไม่เหมือนกัน ทีนี้การมาสวดมนต์อ่ะ กรรม มันบันทึกอยู่แล้วเนี่ย มันมาไหมมา เหมือนคนสวดดีๆเอาด่าพระเองอ่ะ
ด่าขึ้นมาเองเฉยๆอย่างนั้นนะครับ
ใช่ วันนี้จะร่างกาแฟพอถามว่าหนูสวดมนต์หนูทำไมเพิ่งด่าพระเอาก็ถูกแล้วล่ะมันมีมันบันทึกไว้
ครับ อ๋อมันขึ้นมามันจะได้ล้างออกไป
ก็ถูกแล้ว
ครับ
<laughs> ก็โยโทโสไป <laughs> ขอขมานะจ๊ะ มันมาจากอดีตปัจจุบันเนี่ย แต่การกระทำปัจจุบันคืออนาคตเนี่ย คุยทุกวันนะเรื่องนี้ ไม่รู้จะรู้หรือเปล่า คุยทุกวัน บางคนคุย10-20 ปีมาแล้ว มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม เปลี่ยนยากนะโตไม่ใช่เปลี่ยนง่ายๆเปลี่ยนภพชาติเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนนิสัยนี่ยากนะ
ก็ฟัง เปลี่ยนยาก
ถ้าไม่เอาจริงๆเลย ทิ้งหมดเลย ทิ้งหมดเลยทิ้งให้มันหมด ทิ้งอะไรรู้เปล่า ทิ้งความรู้สึกที่ไม่ดี ไม่ใช่ทิ้งผัวทิ้งเมียทิ้งลูกนะไม่ใช่ ทิ้งความที่รู้สึกไม่ดีที่ตัวเองบันทึกเนี่ย
ครับ
ทิ้งมันอย่าไปนึกถึงมันไง ก็สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาพอมันนึกว่า ไม่ไปแล้วกูทิ้งแล้ว
ไม่ต้องหวง
ไปอยู่กับพระแล้ว
ไม่ต้องเก็บไว้
ไม่ต้องห่วงฉันนะจะไอลมนั่นน่ะฉันไม่ไปแล้วว่างั้น ฉันจะอยู่กับหลวงปู่นะหลวงปู่ช่วยหนูด้วยอะไรประมาณนั้น
ครับ
ถ้ามันหนักหนาสากัดการอะไรกันโน้ตออกไปนะ ที่โล่งๆมากูเบื่อจังโอ้ย หลวงปู่ช่วยผมด้วยช่วยหนูด้วยว่างั้นร้องตะโกนนะ มันก็จะโล่งละ
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
ก็ดีฮะ
มันเหมือนเป็นวิธีการคลายระบาย
คนในแถวนี้ก็จะออกมาโผล่หน้าต่างออกมา เอายายคนนี้ไปแล้วนี่ ไปไหนแล้ว
ทำไมหลายคนฝึกแล้วถึงเครียดครับหลวงตากับการฝึกกับการอยู่ปฏิบัตินะครับ
มันก็ขี้นะตัวความเคยชินทางโลกที่เขาบางคนเขามีความสุขทางโลกนะ มีครอบครัวอุดมสมบูรณ์นี่นะทีนี้เกิดความแตกแยกกันนะ แล้วก็มาฝึกกรรมฐานเนี่ยมาฝึกเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันตามมาไหมล่ะ
โอ
มันตาม
้
มันก็เลยโอ้ เดี๋ยวก็สวดเดี๋ยวก็นึกเดี๋ยว ต้องใช้เวลาหน่อย การจะเปลี่ยนมันไม่ใช่เวลา ไม่ใช่เปลี่ยนปุ๊บโอ้โห มันคงไม่ได้แล้วครับ
ไม่ใช่ว่ามาฝึกมาโกนหัวปุ๊บแล้วจะดีปั๊บเลย
โอ้โห ไม่ใช่ ไม่จะไปโกนเอาสวดก่อนฮะ ไม่เห็น คนที่สวดคนที่มาระยะสั้นใช่ไหม บางคนทุกคนส่วนใหญ่มาบวชเนี่ยบอกจะบวชไปเรื่อยๆคำว่าบวชไปเรื่อยๆเนี่ย ถูกต้องแหละ เพราะจะสึกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่ทำกรรมฐานนั้นนะ
ครับ
มันไปทางโลกนานๆเข้าเนี่ย สึก ที่เห็นนั่นนะสึกมารู้กี่คนแล้ว
ครับ
ถ้าคน อยู่ในคลื่นพวกนี้นะมันจะอยู่ไปเรื่อยๆ ไม่อยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็อยู่ไปเรื่อยๆ อยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็อยู่ไปเรื่อยๆพอแก่พอ40-50แล้วมันก็ไม่อยากสึกแล้ว
ครับ
สึกไปแล้วไม่รู้ไปทำอะไรแล้วมันแก่แล้วไง ทำอะไรไม่ได้แล้ว ดู
ไอ้ทิศทางหรือเป้าหมายของการอยู่ของการฝึกในแต่ละคนเนี่ยจำเป็นต้องมีทุกคนไหมครับ
มีนะไม่มีไม่ได้ไม่มีเครื่องอยู่ บางคนก็อธิษฐานฝึกกรรมฐานในศาสตร์หลวงพ่ออยาก ผู้เป็นผู้มีประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับวิญญาณมนุษย์สัตว์ทั้งหลายอยากเรียนรู้เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเรียนเรื่องคลื่นของเนี้ย คลื่นของความคิดมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลายเนี่ย
ครับ
แต่เข้าใจเรื่องพวกนี้
อืม
มันก็ต้องอธิษฐานทุกวันฝึกทุกวัน มันถึงจะ มันก็เหมือนเรียนทั้งโลกกับ ตู้จะเรียน แผนกไหนล่ะ
อ๋อ
ตู้จะเรียนสายไหนอ่ะ
คณะไหน
คณะไหนอ่ะ <laughs>
คณะโพธิสัตว์คณะปัจเจกคณะอรหันต์
ถูก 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 แล้วจะเรียนคลื่นอะไรล่ะแต่ถ้าเรียนจบคลื่นหนึ่งมันก็ไปมันเป็นลูกโซ่กันทั้งคลื่นทั้งหมดอ่ะ
อืม ครับ อยากเรียนวิชาไหนวิชาพรหมวิหารเนี้ย
ถูก
แล้วเราเรียนกับใครนะ
ตัวเองสิ ก็ไปไหนก็แผ่ไงพรหมวิหารนะคือมีเมตตาเมตตาตัวเองอารมณ์ไม่ดี ก็หยุดเลย
ครับ
ก็เปลี่ยนอารมณ์มา เพราะเรียนพรหมวิหารนะ ทุเรียนพรหมวิหารเนี่ย อธิษฐานเรียนพรหมวิหารเนี่ยนะ ฉลาดมากนะฮะ ฉลาดสุดๆเลย ทุกแผ่เมตตาทุกวัน ประมาณไม่ได้ทุกวันนี้นะ
ครับ
สวดมนต์แผ่เมตตาเนี่ยอนุโมทนาบันทึกบุญเนี่ยมันมีแผ่เมตตาไปด้วยเนี่ย ตู้ไม่ยุ่งกับใครอยู่ตรงเนี้ย ตามปกติเนี่ยเดินนั่งนอนไปไหนก็แผ่ไปไหนก็สวดไปเนี่ย ตู้ใช้เวลาประมาณ10 ปีเนี่ย
ครับ
ใครเห็นข้าพเจ้าเนี่ย ขอให้มีความสุขกันแล้วกัน
อ๋อ
คนที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าเนี่ย ก็อธิษฐานนะ คนที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยก่อนนะ
แค่ว่าใครเห็นเราแล้วมีความสุขนี่มันประโยชน์มันมหาศาลมากมายนะครับ
ใช่ มัน ไม่มีประโยชน์อย่างไรตู้เอาอะไรมาพรหมวิหารใช่ไหม
โอ้
ก็แผ่บ่อยๆ
ครับ
คนอยู่ใกล้ๆมันรู้สึกยังไงอะ รู้สึกดีไหม
ครับ
โอ้โหรู้สึกดี รู้สึกดีไม่พอนะตู้ เขาไปบ้านเขามีความทุกข์เขายังนึกถึงท่านนึกถึงตู้เลย พอนึกถึงตู้นี่เขาเปลี่ยนขึ้นเลยนะ จิตเขาจะเปลี่ยนเลยนะ คลื่นที่ดีเขามีอยู่มันเปลี่ยนคลื่นทันทีเลย
ครับ
นึกนี่แหละ
บางครั้งตามไปในความฝันอีกนะครับ
ถูกเผลอๆฝันเด็ก เผลอๆทุกไปบอกหวยเขาอีก
ครับ
เนี่ยจุดใหญ่เลยฮะ ปัญหาอย่างเดียว จะทนทำได้ไหม สัก10-20 ปี ได้ไหม
ครับ
ได้ไหม ถ้าได้ก็สาธุตู้ก็จะเป็นผู้มีประโยชน์ ไม่ใช่ชาติเดียวนะนู้นนะถ้ายังเกิดอยู่โอ้ยประมาณไม่ได้หรอกทุก ประมาณไม่ได้เลย หลวงพ่อท่านบอกเองอดทนชาติเดียวนี่นะท่านบอก เองได้ไปโอ้โห สิ่งที่เองปรารถนาเนี่ยมันจะเร็วมากเลยท่านบอก เองปรารถนาเป็นหนอพุทธภูมิหรือปัจเจกภูมิหรือหัตถภูมิมันไม่เกิดนะเร็วมากเลยท่านบอก เองตัดสินใจเลยท่านบอก ไหนๆเองก็เวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สุดอยู่แล้วในอดีตอ่ะเดี๋ยวก็สุขมั่งเดี๋ยวก็สุขมั่งเดี๋ยวก็เพลิดเพลินใจดีใจเสียใจคับแค้นใจตอนนี้เองหยุดเลยอยู่กับพระอย่างเดียว อยู่กับการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญอยู่กับหลวงปู่อย่างเดียว เองไปไหนก็ได้ในโลกเนี้ยอยู่อย่างนี้แหละ ไม่จำเป็นต้องบวชอยู่ที่ไหนก็ทำ เลี้ยงชีวิต แค่ชีวิตนะท่านว่า มันก็ไม่มีอะไรมีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มเองก็ทำไป จากวันเป็นเดือนหลายๆเดือนหลายปีเขาเองจะค่อยๆรู้ไป เรื่อยๆเรื่อยๆมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นไง
โอ้เป็นประโยชน์ครับ
มหาศาลนะลูก มันอยู่ที่ความอดทนนั่นเอง
อ๋อครับ
หลวงตาตัดทิ้งหมดแล้ว สมาธิฝึกค่อยๆตัดด้วย
ภาระต่างๆ
ภาระเนี่ย ตัดหมดเลย ภาระในใจเนี่ยที่ไม่ดีค่อยๆค่อยๆห่างจากมัน นั่นมันก็จะหายไป
ครับ
ถ้าใครอยากตัดภาระอะไรพวกนี้นะ วันที่18ไปหล่อพระนเรศวรนะจ๊ะ
อ๋อ
หลังน้ำ
ครับ
ปลดปล่อยวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับท่าน
อ่า
ปิดปลดปล่อยความรู้สึกที่ไม่ดีที่เราบันทึกไว้
ครับ ประกาศ
ปล่อยมันไป ใช่ไหม ข้าพเจ้าจะเป็นอิสระ <laughs> คลื่นที่ไม่ดีปล่อยไปแล้ว ต่อไปข้าพเจ้าจะบันทึกในสิ่งที่ดี
ครับ
เพื่อต้องการเป็นผู้มีประโยชน์ในปัจจุบันไปอนาคต
อืม
อย่าลืมนะวันที่18เนี่ย
ครับ
เขาหล่อรูปลักษณ์พระนเรศวร ยืน
ยืน
หลังน้ำให้แม่ธรณีเข้าใจ
ครับ
เป็นพยาน
อืม
แน่ ดีไหมโจ
ดีครับ
ก็ดีไง ปลดปล่อยปลดปล่อย อารมณ์ไม่ดี <laughs> ทิ้งไว้ในโลกเนี่ยใครอยากได้ก็เอาไป
เป็นใจที่เป็นอิสระต่อความไม่ดีทั้งปวงนะ
ถูกต้องเลย
อย่างเหล่าวีรกษัตริย์ต่างๆทุกองค์นะครับหลวงตา
ทุกองค์เหรอ บางองค์ก็เป็นหนอพุทธภูมิก็มี บางองค์เป็นปัจเจกภูมิก็มีบางองค์ ก็ไม่เกิดแล้วก็มี
ครับ
แต่บางองค์ก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เพราะยังไม่ได้ปรารถนาอะไรก็มี
ทำไมบางคนบอกว่าอย่างไปกราบไหว้หรือไปเห็น บางองค์ก็มีความรู้สึกบางองค์ก็ไม่มีครับ
บางองค์มีความรู้สึกก็คือมีความเกี่ยวพัน มันก็ต้องมีความรู้สึกบางองค์ไม่มีความเกี่ยวพันก็ไม่มีความรู้สึก รูปเป็นสายใยแห่งกรรมที่ท่านทำ
ครับ
รูปแม้รูปเราเนี่ยถ่ายรูปไปอ่ะ มันเป็น <laughs> มันเป็นสายใหญ่ที่เราทำไว้ในรูปเราน่ะมันเป็นสื่อกรรมทั้งหมดนะทั้งดีและไม่ดี เพราะนั้นเรียนศาสตร์พวกนี้แล้วเนี่ยดูแต่รูปก็ยังรู้เลยว่าเฮ้ยยายคนนี้มีผัว5 คนมีลูก4 คน แค่รูปนี่นะ
ครับ
ก็ยังรู้เลยแล้วก็ไปสืบดูมันจริงไหม
โอ้
นี่คือวิชาหลวงปู่
อืม
สืบไปดูเลยมันจริงอย่างที่เรามีความสัมผัสไหม
ครับ
ไม่มีอุปทานโดยเด็ดขาด
โอ้โหนี่แม่นยิ่งกว่าหมอดูนะ
โหแม่ <laughs> ไม่ใช่แม่ <laughs> ยิ่งกว่าหมอดูคือไปดูหมอน่ะไปดูมันดูตัวไอ้หมอมันทายถูกหรือผิด ไม่ใช่เราไปดูมันนะมันเราเนี่ยไปดูมัน
อ๋อ
ประมาณนั้นแหละ
ครับ อย่างมีคนอยากเปลี่ยนชะตาชีวิตก็เลยไป สักลายมือใหม่ให้มันเปลี่ยนนะครับหลวงตา
โอ้โหโดนหลอกอะดิ มันเปลี่ยนไม่ได้หรอกลายมือ ถ้าให้มันเปลี่ยนต้องเปลี่ยนโดยธรรมชาติ
อ๋อ
ธรรมชาติเราจิตเราควบคุมอยู่ได้ไหมในร่างกายแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเอาคลื่นที่ดีเข้ามาเนี่ย ลายมือไม่เปลี่ยน เป็นไปไม่ได้หรอก ไปดูลายมือหลวงตาตั้งแต่ฝึกใหม่ๆนะ
ครับ
อัดไว้อยู่นะแล้วมาดูตอนนี้ต่างกันนะทุก อย่าว่าแต่ลายมือลายตีนยังต่างกันเลย เมื่อก่อนไม่มีตอนนี้มีแล้ว
โอ้ครับ
ขนาดตีนยังมีเลย มาได้ไงวะหรือว่าเราแก่
อ๋อ
แต่ก็ไม่ใช่นะ
ครับ
ไปดูลายคนอื่นเขาก็ยังไม่มีเลย
คือทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงจากข้างในเปลี่ยนแปลงจากพลังงาน
มันเปลี่ยนแปลงจากจิตเราเนี่ยนะ
จิตเรา
ตัวจิตเนี่ยเป็นตัวเปลี่ยน
ทั้งดีไม่ดี
เปลี่ยนดีเปลี่ยนไม่ดีเปลี่ยนได้ทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็สามารถจะ กำหนดทิศทางในการร่างกาย เปลี่ยนร่างกาย เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนทุกอย่างนะ มันทำยากหน่อยอ่ะ มันต้องทน อ้าวก็ถูกแล้ว
ครับ
ทมหนีจากคลื่นเก่าๆคลื่นที่เราบันทึกเก่าๆ
อ๋อยากนะครับ ความเคยชิน
บางคนฉลาดนะฮะ
ครับ
แต่ฉลาดในการดำรงชีวิต <laughs> มันไม่ฉลาดในการธรรมะ ถ้าเอา ฉลาดในเรื่องของธรรมะเนี่ยมันก็จะไปไกลไง ไปไกลนะ มนุษย์มันอาจเอื้ออำนวยกัน ไม่ว่าวิญญาณไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าคนเนี่ย คือประโยชน์ร่วมกัน
ประโยชน์ร่วมกัน
ใช่เพราะเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกัน
ครับ
สามารถจะช่วยเหลือเกื้อกูลได้ เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันก็ได้
ครับ
โดยการกระทำของเรานี่แหละ <laughs> ไปไหน
เพราะเราก็ช่วยวิญญาณได้วิญญาณก็ช่วยเหลือเราได้
ได้ฮะ เราสวดมนต์ทุกวันเนี่ยผีมาสวดกับเราทุกวันนะ เราสั่งอะไรผีก็ทำได้นะฮะ เราสั่งมันในสิ่งที่ง่ายๆอย่าไปสั่งที่ยากหน่อย
ครับ
เราก็สั่งได้ เฮ้ยวิญญาณแถวเนี้ยสวดมนต์หรือเปล่าไปเคาะประตูให้ตู้นนท์ออกมาหน่อยเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะไปโดนใจตู้นนท์โผล่ออกมาแล้วประมาณนั้น
อ๋อครับ
เอาก็ถูกแล้วไง
วิญญาณเขาสามารถไปโดนจิตโดนใจคนได้นะ
ได้ที่ผีอ่ะ เราก็ได้ถ้าเราฝึก
เราก็ได้
แต่ตอนไม่ได้ต้องใช้ผีก่อนไง ใช้วิญญาณก่อน
ครับ ชาวบ้านแถวบ้านนะครับหลวงตาเขาบอกว่าไอ้ที่เราห้อยพระห้อยประคำเนี่ยครับมันเป็นศาสตร์ไหนเป็นลัทธิอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้มันเท่ฮะทุก ไม่มีศาสตร์ไหนหรอก
ครับ
คนทางเหนือจะว่าพระจะว่านักปฏิบัติธรรมไม่มีใครไม่ห้อยประคำ ยิ่งทางเมืองนะไม่เท่าสมัยถึงตาไปอยู่นะถ้าเขาไม่มีประคำเขาไม่นอนวัดนะ เขาต้องหารูปประคำก่อน
ครับ
เวลาเขาจะ อธิษฐานอะไรเขาจะนับรูปประคำคนทางภาคกลางเขาไม่เข้าใจภาคอื่นนะ
อื ม
แต่ภาคทางนี้ไปถึงทิเบตถึงอะไรพระห้อยรูปประคำนั่นนะ
ครับ
แต่ซื้อไหมนะประคำอย่างใหญ่เลยเห็นไหม อย่างในหนังเห็นไหม
ครับ
ประคำทั้งนั้นแหละ ทำไมไม่แหกตาดูมั้งไอ้คนที่ถามอ่ะ ทำต้องดูไง เขาห้อยยังไงประคำ มีตาไม่แหกดูมั่ง
ครับ อืม
เอาก็ถูกแล้ว ไม่ใช่ธรรมดานะประคำเนี่ยคนฝึก ความรู้พิเศษมันใช้ประคำนะตุ
ครับ
ถ้าฝึกจริงๆมีฤทธิ์ประคำเนี่ย
อืม
ถ้าตุ๊ท่องอะไรกับบริกรรมอะไรก็ตามเนี่ยมันไปทีละเม็ดใช่ไหมล่ะ ถ้าตุ๊ท่องแล้วมันไปที่อื่นน่ะ ไม่นับนะ
ครับ
มันต้องจ่ออยู่อย่างนั้นน่ะจ่ออยู่อย่างนั้นน่ะ มันถึงจะนับไปอ่ะเขาถึงมี108อ่ะ แต่คำว่า108หลวงตาก็ไม่รู้มันความหมายอะไรไม่รู้แต่ก็ห้อยไปอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
เพราะเวลาเรา เมื่อย เราขี้เกียจสวดมนต์ว่าขี้เกียจภาวนานั่งเราก็รูปธรรมมานั่งมานับไง มันเหมือนกับเปลี่ยนอิริยาบถ
ครับ เพราะเหมือนคนเราเห็นอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมนะครับมันก็ย่อมมีความสงสัยอะไรที่ไม่เคยเห็นที่มันแปลกปลอม
มันไม่ดูตาม้าตาเรือเหมือนคนโบราณก็ ในทีวีในหนังเขาเห็นอยู่แล้วเขาห้อยทำไมรูปคำ
หนัง จีนก็มีนะครับ
จะมีดิตัว
อื ม
รูปคำมีฤทธิ์ด้วยรูปคำฟับไปเนี่ยเป็นนาคเป็นโน่นเนี่ยนะ
โอ
อ๋อ
้ ครับ
นี่ไม่ได้ว่าใครนะ
เราพูด
หลวงพ่อพระท่านไม่ให้ว่าใคร
ครับ
ให้ว่าตัวเอง ไม่ว่าใคร
แล้วก็พูดตามความเป็นจริงนะบางอย่างก็ต้องพิจารณาด้วยนะ
ถูกฮะ
ครับ
จะคุยอะไรจะว่าใครต้องพิจารณา ไม่จะเป็นอย่าไปสนใจดีที่สุดแล้ว
เพราะยุคนี้ชอบสงสัยอะไรก็สงสัยกันไปหมดนะครับ
ไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมจริงๆนักปฏิบัติธรรมเขาไม่สงสัยเลย
ครับ
มันต้องสงสัยตัวเองนะ พิจารณาตัวเองเป็นหลักเลย เพราะเราเนี่ยไม่มีใครสามารถจะเปลี่ยนใครได้แต่เราเปลี่ยนตัวเองเราได้
ครับ
เราอยากเกิดเราอยากไปไหนอยากทำอะไรตัวเองทั้งล้วนๆนะ
ครับ พอสงสัยแล้วไม่ว่าอคติมันขึ้นมาก่อนเพื่อนเลยพอเริ่มสงสัยไงครับแทบจะทุกเรื่องเลยครับ
มันเป็นสภาพของสังคมในยุคนี้สังคม วัตถุเจริญทาง
ครับ
เป็นวัตถุ
เพราะหลวงตาบอกมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเราไม่สามารถยึดติดกับอดีตหรือสิ่งที่เราเคยรู้เคยอะไรมาไม่ได้
ไม่มี โทรศัพท์ในข้างหน้าเนี่ย
ครับ
อนาคตมันจะมีหรือ มันไม่มีเพราะอะไรไฟดับมันก็ไม่มีแล้ว
ครับ
เพราะมันใช้ไฟไง <laughs> ไม่มีไฟมันก็เป็น <laughs> มันเป็นท่อนเหล็กเนี่ย <laughs> ท่อนสังกะสีใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้
ครับ เพราะฉะนั้นคนที่ติดหรือไปยึดติดอะไรเดิมๆมันก็
เขาก็ต้องดูให้ไกลว่าจิตอะไรไม่ได้นะแม้แต่ความสุขยังติดไม่ได้เลย เพราะมันหมดติดทางโลกนะหมดนะ
ครับ
แต่ถ้าติดทางความสุขทางธรรมเนี่ยมันติดไปพรหมแล้วนะ
ครับ
ถ้าตายเลยขึ้นพรหมเลยนะ ความเบาเนี่ย เบาเนี่ยไม่รำคาญเนี่ย ทรงอารมณ์เบาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเวลาตายจะไปไหนอ่ะ มันชินอ่ะ
ครับ
มันก็กำหนดแล้วโอ๊ยเข้าท้องเลยกูก็เข้าเลย ไม่เข้ากูก็ไปขึ้นพรหมเลย เหนือเหตุเหนือผลไปแล้ว
ครับ แล้วอย่างถ้าเกิดจิตสุดท้ายเราเนี่ยนึกถึงหลวงปู่นะ
เอาก็ไปอยู่กับท่านไง
หลวงปู่พาไปอยู่ไหนอะ
เอาวิมานท่านโอ้โหเบลอเธอ โอ้เต็มเลยคนอยู่กับท่านเต็มเลย
อ๋อ
ประมาณไม่ได้เลย
ครับ เราจะรู้ได้ยังไงหลวงตาว่าหลวงปู่จะลงมาอีกไหมหรือท่านจะไม่ลงมาเนี่ย
ไม่มีทางรู้หรอก หลวงตาไม่เชื่อหรอกท่านบอกมาแล้ว ถึงข้าลงมาเองก็ไม่รู้หรอก จริง
ครับ แล้วเขาเคยเห็น ในอินเทอร์เน็ตบอกว่าหลวงปู่ลงมาเกิดแล้วเป็นเด็กไงครับ
อาจจะลงมาแล้วเราไม่รู้ไง แต่จะลงไม่ลงท่านก็ยังอยู่นะหลวงปู่
ครับ
เพราะท่านยังไม่รวมบารมียังไม่รวม เรายึดองค์เดียวก็พอเลยองค์ใหม่เราค่อยว่าทีหลัง
ถ้าหากเราตั้งสัจจะอธิษฐาน เป็นจักรพรรดิแล้วเนี่ยครับหลวงตา นอกจากสวดมนต์แผ่เมตตาแล้วควรฝึกอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะครับ
ไม่ต้องเลยฮะ อธิษฐานเป็นระยะระยะไป อธิษฐานเรื่องราวในชีวิตนะอธิษฐานเรื่องทำมาหารับประทานนี่แหละ อย่าให้ขัดข้องกันแล้วกัน อ้าวจักรพรรดิ
ครับ
มีจนเหรอจักรพรรดินะ ถ้าจักรพรรดิจนไม่ใช่จักรพรรดิแล้ว
เป็นจักรยานนะครับ
ใช่ถูกต้อง จักรยานแล้วถีบเมื่อยแล้ว ไม่ใช่รถเครื่องแล้ว